มาดูน้ำหนักล่าสุดตัวนี้ครับศึกเพชรยินดีประจำที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับจัดโดยเสี่ยโบ๊ทครับนายณัฐเดชวัชิระรัตนวงศ์ true four U สี่คู่ แล้วก็ติดตามมาแอปพรายทีวีคู่ขนานไปทั้งหมดเก้าคู่นี้น่าจะทักร้อยเก้าบาทเอาไปดูน้ำหนักล่าสุดแล้วก็มวยรักมวยชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ TikTok YouTube หน้าเพจครับประเด็นเด็ดมวยไทยครับ มาดูน้ำหนักล่าสุดตอนนี้นะครับ ประมาณสักแปดโมงพอดีครับ ศึกเพชรยินดีครับประจำวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เริ่มแข่งขันก็หกโมงเป็นต้นไป true four U สี่คู่เราติดตามทางแอปพรายทีวีคู่ขนานไปทั้งหมดเก้าคู่วันนี้ คู่แรกวันนี้เปิดหัวได้ตวงเพชร เขตชัดชัยหรือพานทองยิมครับลดไปสองปอนด์ตอนนี้เหลือจุดจุดสองเจอเขตตะวันครับเขตตะวันมา หนึ่งร้อยหกจุดเก้า นะครับผ่านเรียบร้อย ตวงเพชรนี่ก็ประเภทสูงยาวเข้าแหลมเขตตะวันนี่ก็เตะขาต่อยมัดแหมต้นๆผมดูว่าสภาพร่างกายดูเนื้อตัวแล้วผมดูว่าเจ้าเขตตะวันน่าจะดูดีกว่าออกที่เขตตะวันส่วนคู่ที่สองมาแทนทั้งคู่ครับพงเพชรพงพัฒน์กับกุหลาบขาว เพชรพงพัฒน์นี่ก็ประเวทมวยฝีมือครบเครื่องนะประเภทศอกคม ส่วนกุหลาบขาวนี่ก็ ประเภทมวยซ้ายกับประเภทเปิดเกมบู๊ครับ เตะต่อยแรงนะครับแม่ผมดูว่าวันนี้เนื้อตัวเจ้ากุหลาบขาวดูดีกว่าออกไปที่กุหลาบขาวครับ แล้วก็คู่รองเป็นน้ำตาเดือดกับรุ่งเรืองเล็กน้ำตาเดือดแล้วก็ประเภทมวยเข่าประเภทเดินเปิดเกมครับเข่า ไปเรื่อยส่วนรุ่งเรืองเล็กนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนะ ประเภทฝีมือครบเครื่องสำหรับไอ้รุ่งเรืองเล็กนี่นะฮะนี่ก็เข่าแหลมเปิดเกมบู๊นะแต่ต้นๆดูน้ำตาเดือดน่าจะดูดีกว่าส่วนคู่ที่สี่คู่ คู่เอกในรายการก็เป็นเจ้าแคนชัยกับเจ้าทัศน์นะฮะ แคนชัยนี่ก็ล่าสุดก็แพ้คนนี้มาแคนชัยนี่ก็ นี่ก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องเข่าในเหนียวไล่แขนปั้มตีส่วนเจ้าทัศน์เนี่ยฮะ เจ้าทัศน์นี่ก็ประเภทมวยฝีมือนะมวยฝีมือครบเครื่องนะ คู่นี้เคยแพ้กันมาแต่ว่าวันนี้ดูแล้วเจ้าแคนชัยน่าจะกลับมา สางแค้นได้สำเร็จนี่คือสี่คู่สำหรับช่อง true for you นะครับ มาดูคู่ห้ากันหน่อยพานพยัคฆ์ครับพานพยัคฆ์นี่แม่ก็มวยขวาประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับ ส่วนลำน้ำโขง นี่ก็มวยสูงยาวเข่าแหลมนะ คู่นี้ ผมไม่เคยเห็นทั้งคู่นะแต่ว่าผมดูว่าเจ้าลำน้ำโขงน่าจะไปก่อนนะออกที่ลำน้ำโขงครับ ส่วนคู่หกศิวราชครับกับหยกมงคลน้ำหนักมาไล่เลี่ยกันเลยนะยังชอบไปที่เจ้าศิวราชครับแล้วก็คู่เจ็ดครับเกณฑ์อุบลครับเกณฑ์อุบล กับพลอยรุ่งเพชรเกณฑ์อุบลนี่ก็ประเภทมวยเปิดเกมเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องนะส่วนพลอยรุ่งเพชรนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนะแต่วันนี้ผมดูแล้วสภาพร่างกายเจ้า พลอยรุ่งเพชรน่าจะดูดีกว่านะครับนี่ครับส่วนคู่ที่ แปดปาฏิหาริย์ครับนี่เข่าชนเข่าครับปาฏิหาริย์นี่ก็มวยเข่านะฮะ มวยเข่า ประเภทฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียว ส่วนวูคองนี่ประเภทตั้งรับจากกลางรอโซ่รอสวนผมออกไปที่ปาฏิหาริย์พอหลักบุญแล้วก็คู่เอกช่วงที่สองครับ ช่วงที่สองครับเป็นดอกไม้ป่านี่ประเภทครบเครื่องนะเนี่ยต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์เจอปืนใหญ่ปืนใหญ่นี่ก็ประเภทมวยเปิดเกมก็ฝีมือครบเครื่องเช่นกันแหมสภาพร่างกายดูว่าเจ้าดอกไม้ป่าจะดูดีกว่านะอ่ะมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกออกที่เขตตะวันคู่สองกุหลาบขาวคู่สามออกน้ำตาเดือดคู่สี่ออกที่แคนชัยนะ แล้วคู่เจ็ดนี่ออกที่พลอยรุ่งเพชรคู่แปดปาฏิหาริย์คู่เก้าดอกไม้ป่าแต่ชอบจัดในรายการวันนี้ก็มีกุหลาบขาวน้ำตาเดือดแคนชัย พลอยรุ่งเพชรปาฏิหาริย์ดอกไม้ป่านี่คือน้ำหนักล่าสุดตัวนี้นะครับ น้ำหนักทรงน้ำหนักสอบผมลงให้เรียบร้อยแล้วไปติดตามหน้าเพจก็ได้กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่อง TikTok ลาไปก่อนเช้านี้ครับเฮงเฮงรวยรวยครับศึกเพชรยินดีเย็นนี้ครับหกโมงเป็นต้นไป